คุณผู้ชมครับพูดถึงวินัยจราจรนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะครับนอกจากจะทำให้เราปลอดภัยแล้วก็ยังไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับคนใช้รถใช้ถนนร่วมกันอีกด้วยนะครับแต่ถ้าหากประมาทและไม่เคารพกฎจราจรก็อาจจะเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบนี้ครับ คุณผู้ชมลองจับตาดูรถ พ่วงข้างขายไอศครีมคันนี้ดีๆนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยออกงี้เลยเหรอ โอ้ย
เนี่ยครับ คือตัดหน้าไปปุ๊บก็ชนโครมเลยนะครับคือ เหตุการณ์นี้เนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่สามารถป้องกันการเกิดเหตุนี้ได้
ใช่ครับคือเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินนี่ไม่ใช่เสียงพวกเรานะฮะแต่เป็นเสียงคนที่ดู
ครับ
ดูคลิป
คลิปนี้อยู่แล้วก็ลุ้น
ดูคลิป
อ่
ไปด้วย
นี้อยู่
า
น่าจะมีความรู้สึกเหมือนกับคุณผู้ชมหลายๆท่านที่ได้เห็นคลิปนี้
เออ ครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ทางหลวงหมายเลข 21 ถนนสายสระบุรีหล่มสักหลักกิโลเมตรที่ 165 บริเวณจุดกลับรถหน้าปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งข้างกับวัดหนองไผ่พิทยารามตำบลหนองไผ่อำเภอหนองไผ่ที่เพชรบูรณ์นะครับตำรวจสภ.หนองไผ่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังจากได้รับแจ้งเหตุเมื่อสักครู่นี้ไปเจอรถยนต์อเนกประสงค์สีขาวคันนี้ครับทะเบียนจังหวัดเพชรบูรณ์สภาพด้านหน้าพังเสียหายเล็กน้อยคนขับเนี่ยไม่ได้บาดเจ็บแต่อย่างใดใกล้กันไปเจอรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนสภาพก็เสียหายเล็กน้อยแต่ว่าคนขับได้รับบาดเจ็บก็มีพลเมืองดีนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองไผ่ไปแล้วก่อนหน้านั้นจากนั้นก็เลยประสานขอตรวจสอบวงจรปิดแล้วก็เห็นภาพแบบเมื่อสักครู่นี้ คนที่ขี่จักรยานยนต์เขาเล่าแบบนี้บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังจะไปขายไอศครีมที่บ้านท่าเสาซึ่งจะต้องข้ามไปอีกฝั่งก็เลยออกจากทางคู่ขนานแล้วก็ย้อนศรเพื่อที่จะตรงไปยังจุดกลับรถเพราะไม่อยากจะไปกับรถที่แยกไฟแดงมันอยู่ไกลหลายร้อยเมตร
อืม
ที่ผ่านมาก็ทำแบบนี้แต่ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
นี่ไง
อันนี้สำคัญ
ทำประจำ
ทำเป็นประจำนะครับแต่ครั้งนี้ยอมรับว่ามองไม่เห็นรถคู่กรณีจริงๆครับ
ผมก็ไปอย่างนั้นทุกวันนะ
ออกไปอย่างนั้นทุกวัน
ออกจากปั๊มมันจะมีทางข้าม
อา อา
อันแรก มันพ้นอยู่
อา
อันที่สองไอ้รถเขาจะกลับปุ๊บผมก็สวนไปทางนี้นะ
อืม
แล้วเขาก็เข้านี่ผมก็จะเข้าโน่นแล้วนี่ทางนู้นมา มันบังรถไม่เห็น
มองไม่เห็นค่ะ
มันมีรถวิ่งซ้อนคันมาบังกัน
ส่วนอาการบาดเจ็บเนี่ยทางแพทย์ได้เย็บที่มือขวาไป 8 เข็มนะครับก่อนจะให้กลับมารักษาตัวต่อที่บ้านแล้วก็ยังมีอาการเจ็บหน้าอกอยู่เหมือนกันที่เรานำเรื่องนี้มานำเสนอเพราะว่าคนที่บาดเจ็บเขาอยากจะฝากถึงคนที่ใช้รถใช้ถนนว่าอย่าขับรถย้อนศรเพราะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบตนเองก็ได้ ขณะที่คนขับรถยนต์คู่กรณีก็เปิดเผยว่าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยกำลังเดินทางไปทำงานที่ไปรษณีย์อำเภอหนองไผ่จู่ๆก็มีจักรยานยนต์พ่วงข้างขับย้อนศรมาแล้วก็คาดว่าน่าจะมาที่จุดกลับรถแต่ว่าตัวเองก็เหยียบเบรกไม่ทันแล้วโชคดีที่ขับมาไม่เร็วมากนักทำให้รถของตนเองและคู่กรณีเสียหายเพียงเล็กน้อยก็อยากจะเตือนคนที่ใช้รถใช้ถนนเช่นเดียวกันให้ปฏิบัติตามกฎจราจรเพื่อความปลอดภัยของตนเองและคนอื่นด้วยครับ
ก็อยากจะฝากนะครับว่า คือไปตามเส้นทางหลักดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าย้อนศรเนี่ยมันอาจจะสร้างความเสียหายกับตัวเองแล้วก็คนอื่นได้ ทั้งในรูปแบบทรัพย์สินและถึงขั้นถึงชีวิตได้นะครับ ก็ฝากไว้ว่า ในส่วนของการใช้ถนนหนทางอะไรต่างๆ ก็ใช้เส้นทางหลักดีกว่าครับ
แล้วการขับรถย้อนศรผิดกฎหมายไหมเรื่องนี้คงไม่ต้องบอกนะครับแต่โทษเป็นยังไงลองมาดูกันนะครับมีความผิดตามกฎหมายพรบจราจรทางบกมาตรา 33 และมาตรา 34 โทษปรับตั้งแต่ 200 ถึง 500 บาทแต่ถ้าคุณขับรถย้อนศรแล้วไปเกิดอุบัติเหตุครับจะมีโทษทางอาญาด้วยฐานขับรถไม่คำนึงถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของผู้อื่นตามความผิดมาตรา 43 วงเล็บ 8 มาตรา 160 วงเล็บ 3 โทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือนหรือปรับตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
คือเคราะห์ดีนะคะที่ทางคนขับรถยนต์เนี่ยเขาไม่ได้มาด้วยความเร็ว แล้วพอเห็นเนี่ยพยายามจะเบรกชะลอความเร็ว แต่พอเบรกไม่ทันเนี่ยความสูญเสียก็เลยไม่ได้หนักมากนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ทุกราย